ติดแบ็คลิสต์ไม่รู้ตัวถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้แบ็คลิสต์คืออะไร หลายคนนะครับไม่รู้นะครับว่าแบ็คลิสต์คืออะไรนะครับแบ็คลิสต์ก็คือสถานะหนึ่งในการขอสินเชื่อนะครับ ซึ่งจะแปลให้ตรงตัวนะครับก็คือสถานะขึ้นบัญชีดำนะครับ ซึ่งการที่จะได้มาสถานะนี้นะครับ คุณจะต้องมีประวัติในการผ่อนที่ไม่ดี หรือมีประวัติการผ่อนที่ผิดปกติสักอย่างนะครับ แต่ก็มีหลายคนนะครับที่ติดสถานะแบ็คลิสต์โดยที่ไม่รู้ตัวนะจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ทำให้เราติดแบ็คลิสต์โดยที่ไม่รู้ตัวเดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกแจงให้ฟังกันนะครับ อย่างแรกนะครับคือการมีประวัติการจ่ายล่าช้านะครับ จ่ายล่าช้าในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่า คุณจ่ายช้าไป หนึ่ง วันหรือ สอง วันนะครับ ถ้าแบบนี้ไฟแนนซ์เขายังโอเคนะครับ แต่ถ้าคุณมีประวัติการจ่ายล่าช้าเป็นเดือน สอง เดือนหรือ สาม เดือนนะครับ ตรงนี้ไฟแนนซ์เขาไม่โอเคนะครับ ถือว่าคุณทำผิดสัญญาที่ให้กับไฟแนนซ์นะครับ อันนี้คุณจะติดแบ็คลิสต์โดยทันทีนะครับ ทางแก้ก็คือจ่ายให้ตรงเวลาตามที่ตกลงกับไฟแนนซ์นะครับ ก็อาจจะ late สักวัน สอง วัน อันนี้ไฟแนนซ์โอเค แต่ถ้าเป็นเดือนไฟแนนซ์ไม่ปลื้มครับ อันที่สองนะครับคือการถูกยึดรถนะครับ อันนี้ตรงๆเลยครับ คุณติดแบ็คลิสต์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทางที่ดีนะครับก็พยายามผ่อนให้ตรงเวลานะครับ แล้วก็พยายามผ่อนให้จบนะครับ เพื่อการคงเครดิตของคุณไว้เป็นเครดิตที่ดีนะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือการคืนรถนะครับ ลูกค้าบางคนคิดว่าผ่อนไม่ไหวแล้วเอารถไปคืนไฟแนนซ์จะได้ไม่ต้องโดนยึดรถแล้วก็ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ อันนี้เป็นความคิดที่ผิดมากเลยนะครับ การคืนรถก็เหมือนกับการโดนยึดรถนะครับ ก็คือคุณผิดสัญญากับไฟแนนซ์ไม่ผ่อนต่อให้จบนะครับ ก็ทางที่ดีก็พยายามผ่อนให้ตรงเวลาแล้วก็พยายามผ่อนให้หมดนะครับ อย่างที่สี่นะครับก็คือการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ ในที่นี้หมายถึงคุณผ่อนไม่ไหวแล้วแล้วค้างผ่อน สาม เดือน สี่ เดือนแล้วไฟแนนซ์มาหาคุณถึงบ้านนะครับ แต่คุณตกลงกับไฟแนนซ์ใหม่ว่าขอผ่อนเบากว่านี้ แล้วก็ยืดเวลาเวลานานกว่านี้ ถ้าไฟแนนซ์โอเค คุณได้รถใช้ต่อแล้วคุณผ่อนต่อแต่สถานะของคุณก็จะติดแบ็คลิสต์โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ทางที่ดีก็คือก่อนที่ไฟแนนซ์จะมาหาคุณถ้าคุณรู้ตัวว่าผ่อนไม่ไหวแล้วให้คุณไปคุยกับไฟแนนซ์ก่อนที่เขาจะมาหาคุณนะครับ อย่างที่ห้านะครับ บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าบัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสด มันไม่เกี่ยวอะไรกับการกู้ไฟแนนซ์นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับหนี้ทั้งหมดที่คุณทำไว้มันจะเอาไปรวมอยู่ในเครดิตบูโรซึ่งเราจะคุยกันคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งถ้าคุณมีหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรกดเงินสด แล้วคุณไม่ได้ชำระนะครับสถานะของคุณก็จะติดแบล็คลิสต์โดยไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเวลาเราไปกู้อะไรเราก็ควรจ่ายให้ตรงเวลาแล้วก็จ่ายให้หมดนะครับ อย่าให้ค้างนะครับ ถ้าคุณเครดิตดี การขอกู้รอบต่อไปของคุณก็จะทำได้ง่าย แล้วก็จะได้วงเงินเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นรักษาเครดิตของคุณให้ดีๆ อย่าให้ติดแบ็คลิสต์นะครับ บางคนติดแบ็คลิสต์แล้ว คุณจะขอกู้อะไรอีกไม่ได้เป็น สิบ ปีเลยก็มีนะครับสำหรับใครนะครับที่พลาดติดแบ็คลิสต์ไปแล้วนะครับ แล้วต้องการที่จะกู้ซื้อรถ ก็สามารถติดต่อเราเพื่อขอคำปรึกษาคำแนะนำได้นะครับ สถานะ taxing คืออะไร แล้วมันเหมือนกับแบ็คลิสต์ไหม เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันครับ taxing คืออะไร taxing คือการขอดูสถานะการขอกู้ของลูกค้านะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับแบ็คลิสต์ การขอ taxing ก็คือเป็นการดูประวัติของลูกค้าว่ามีการกู้ทั้งหมดกี่ครั้ง ไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ก็จะมีผลในการพิจารณาของสินเชื่อนะครับ ถ้าลูกค้ามีการขอ taxing เยอะ ก็จะมีผลทำให้ไม่น่าเชื่อถือ และจะมีผลต่อการพิจารณาของ Finance แต่ละ Finance ด้วยนะครับ ปัจจุบันการขอ taxing หรือการเช็คเครดิตของตัวเองทำได้ง่ายๆนะครับ ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง โดยผ่านทางออนไลน์ หรือการขอสินเชื่อไม่ต้องทำผ่านไฟแนนซ์นะครับ สามารถทำเองได้โดยการทำผ่านแอปพลิเคชัน หรือการกู้เงินออนไลน์ ผมเคยเจอเคสหนึ่งนะครับที่ลูกค้าไปกดขอกู้เงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ซึ่งลูกค้ากดไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เงิน ลูกค้าก็กดอีกกดทั้งหมดประมาณ สิบห้า ครั้งนะครับ พอลูกค้าคนนี้มายื่นกู้ขอซื้อรถ ไฟแนนซ์มาตรวจเจอขอ taxing ไปทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับ ไฟแนนซ์เขาก็ไม่รับพิจารณาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับ taxing สามารถตรวจได้แต่อย่าให้เยอะเกินไปนะครับ เครดิตบูโรคืออะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังครับ เครดิตบูโรก็คือเครดิตของลูกค้าในการผ่อนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็สมมติว่าลูกค้าผ่อนรถนะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วลูกค้ารับรถ แล้วก็ลูกค้าเริ่มผ่อนเดือนแรก เครดิตของลูกค้าก็จะเกิดแล้วนะครับ และเครดิตตัวนี้ก็จะส่งไปในศูนย์ข้อมูลเครดิตแห่งชาตินะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะเป็นข้อมูลกลางที่ไฟแนนซ์ทุกสถาบันสามารถดึงมาขอพิจารณาในการอนุมัติสินเชื่อครั้งต่อไปได้นะครับ ถ้าลูกค้าผ่อนจากธนาคาร A แล้วผ่อนตรง ผ่อนดี ผ่อนถูกเวลาตรงเวลาตลอด ลูกค้าก็จะได้เครดิตดีนะครับ แล้วพอเวลาลูกค้าไปยื่นกู้กับธนาคาร B ธนาคาร B ก็สามารถดึงข้อมูลตัวนี้ที่ผ่อนจากธนาคาร A มาดูประกอบกับการอนุมัติสินเชื่อครั้งต่อไปได้นะครับ ถ้าประวัติดีลูกค้าก็ได้ยอดเยอะแล้วก็ผ่านง่ายนะครับ แต่ถ้าลูกค้าผ่อนไม่ตรงเวลาก็จะติดแบ็คลิสต์นะครับ ข้อมูลแบ็คลิสต์ตัวนี้ก็จะถูกส่งไปศูนย์ข้อมูลเครดิตแห่งชาติเหมือนกันนะครับ เวลาลูกค้าไปขอสินเชื่อที่อื่น ลูกค้าก็สามารถดึงข้อมูลตรงนี้มาประกอบการพิจารณาไม่อนุมัติให้ได้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะติดแบ็คลิสต์ติด taxing หรือติดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าลูกค้ามีความตั้งใจที่อยากจะยื่นกู้จริงๆ ลูกค้าสามารถมาปรึกษากับเราได้นะครับ มาขอคำแนะนำจากเราได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือบอกความจริงนะครับ ถ้าคุณลูกค้าบอกความจริงกับเราได้หมดนะครับ เราก็จะหาทางได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ